อาจารย์เข้าไปนะครับ เข้าไป เข้าไป
มันเบอร์ 45 มันอยู่ไล่สันดอยปุ้น ตางมันลงยากนะ ปี๋หน้าก่อน ปี๋หน้าจะระเบิดดอยม่อนนี่ออกหมดแล้วเนี่ย เอาแบ่งตังค์
วันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็เลยว่าวันนี้นะครับ ก็เป๋นนิมิตหมายอันดีนะครับ ตี้ท่านนายกเปิ้นได้มาเยี่ยมมาเยียนนะครับ ก็
ลูกมันลงนะพี่ว่า 6 กิโลอะ โอ้โห ลูกมันสั่งมา
เอา ชนะเอามา อย่างครับพี่
บุ้ม บุ้ม
เข้าไปแล้ว เบอร์ 51 ฮ้องก็เบอร์ บ่ฮ้องช่วยเด้อ
ได้เบอร์บ่ 41 บ่ 51 อีก จำได้ สู้บอลจิ้มได้
ปึ้ง 276 น่ะ
เอามาปันเดียวอะ ขอไป 9,000 เพิ่มเขาบอกเอา
มันปึง มีดมีไร เมื่อกี้มันตึงมาเตรียมอย่างนะ
อยู่บ้านมันจะกี่ปลาละสิ
อยู่อะ
เล่นของอยู่
ต้องเลยนะได้ ท้าสิ
ห้ายังต่ำ
อันนี้อย่างเบอร์อย่าง
65
65
เกียรติหมู่เก้า
มาหมอกขี้โกเขาจะเบอร์เพื่อนแค่บอก
มันวิ่ง
200เอ้ย100เดียวพอ เดี๋ยวเล่นไม่ได้ทั้งวัน
แต่เมื่อกี้เจ้าเขาเป็น4-5 พันกัน
เอาไปทีเดียวเลยผมจะได้หยุดทีเดียวเลย
เนี่ยให้เดี๋ยวมันจะไปตุ้นน่ะ
มันยกได้เหรอ
เต็งได้หมดเต็ง
ตกสมเหมือนมันจะเตะอ่ะ เอาไปถึง175 275
มันจะยกอะไรแล้วนะ
164
มือหลัง1,000แล้ว
สองร้อง
มีตังหน่อยเดียวเสมออย่างเดียว1,000เดียว เล่นก็เล่นไม่เล่นไม่เล่น มือหลังแล้ว1,000เดียว
ดิมาสู้บอกนี่วะ
ผมมันเย็นตั้งแต่มั้งเบอร์แน่อะเบอร์หลังอ่ะ
ดีแล้วติดกูมาเลย
ตายแล้วพี่ยศ
การเข้าไปนะครับ เข้าไปเข้าไป พอทางเขาหมาควรจะหุบตา มาทางหน้านี้เนาะ
นี่คะแนนอะไรอ่ะ
พร้อมที่จะทำการจุดนะครับเบอร์75เอามึงเอาพอเจ้ามันพอ
แตงโมร้อยหนึ่ง แตงโมร้อยหนึ่ง
บัดเอียบัดเอียนะ
ยังไม่จุดเลย
มันมีหูปูไว้ตีนส้นตีนตอกอ่ะ
ผมว่าตีต้องโอ้หมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันจุดเลยเนี่ยไป ไปขึ้นไปเร็ว
ทำมันเยอะไปได้กินตังค์อ่ะ
ไปขึ้นไป
ม้วนนี่
ครับ กระบอกนี้ ควันติดเนอะสองรอบเนอะ สองรอบเนอะ
ม้วนครับม้วน ตีดีครับตีดีครับ ไปตีอยู่ต้องตีม้วนครับ
แหงปิวเงินใจลำบาก ต้องเสมอ
บอกสุดท้ายเบอร์75เป็นนี้พิจารณาแล้วนะครับเนาะ ตังบนพุ่นเนอะแต่ตังโลกในยกเสียหลักละตังบนตีม้วนหยุดหน่อยนะครับม้วนนะครับเนาะตีว่าม้วนนะครับเนี่ยถ้าเถียวเถียวตังบนมันก็นะ250คะแนน250คะแนน นะมันม้วนตังบนพุ่นเนอะ ตังโลกมันยกดังก็ได้นะ เสียหลักออกขวาพุ่น วันมันเจ็บนะแต่ตีเถียวตังบนว่า